ดูทางที่เรามาตลาดกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยว นี่เพื่อนๆนี่ร้านผักที่ถูกๆอยู่ตรงนี้ มีทุเรียนมีผัก เมื่อวานไปตลาดโน้นฝั่งทางโน้นนะคะ แต่วันนี้จะมาทางนี้นะคะ ไป ไปเดินตลาดก่อน
จ้ามีหลายสายพันธุ์นะจ๊ะ
นี่ผักทุกๆตลาดก่อน นี่เดินมาสุดแล้วนะคะ นี่ ของกินเยอะแยะมากมาย
มันจะป้าจะไม่กล้าพูดคำนี้กับผมเลย ถ้าป้ารู้จักประวัติ
ผมก็มีค่ะ
อืมกุ้ง ปลาทูด้วย ขายยังไงคะเนี่ย
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท <laughs> สี่สิบบาท จานละสี่สิบบาท อืม โอ้นี่กุ้งพี่น้อง
เกินโลจ้ะจะพาในห่อสอง เอาเท่าไหร่ตามนี่ เอาตามนี่ได้ปะ เอาไปโลสี่ไป โลหนึ่งที่สอง
คนซื้อเยอะมาก ด้วย โอ้โห สวยจัง โอ้ดูคน
ห้าบาทเลยค่ะสิบสามลูกค่ะ
นกหมุน <laughs> โอ้ดูมัน ขนมหวานน่ากินมาก
ได้ค่ะ
น่ากินมาก ที่แถวนู้นจะเป็นเสื้อผ้านะคะ โอเคนะคะ ไปแล้วสวัสดีจ้า